รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเคล้าตำนานสำหรับ EP นี้ครับตามสัญญานะครับเราทีมงานเรื่องเล่าเคล้าตำนานพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดหลวงพ่อเดิมหรือว่าวัดหนองโพนะครับหรือว่าอีกชื่อที่เรียกกันติดปากก็คือวัดไอ้โก๊ะนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับวันนี้ครับเทปนี้ EP นี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบรรยากาศครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันนี้เราจะมีการเสี่ยงโชคมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยอย่าลืมติดตามนะครับรับชมรับฟังกันพร้อมๆกันกับตำนานไอ้โก๊ะศิษย์หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพแล้วพบกันครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริเวณหน้าหอฉันนะครับซึ่งเขียนว่าหอฉันหลวงพ่อเดิมนะครับซึ่งบนด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีรูปปั้น เป็นรูปปั้นของไอ้โก๊ะนะครับตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากนะครับด้านบนนี้นะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเดี๋ยววันนี้ทีมงานเรื่องเล่าเคล้าตำนานจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขึ้นไปดูด้านบนนะครับขึ้นไปชมด้วยกันแล้วก็เดี๋ยว ได้เลขอะไรมานั้นเตรียมปากกาจดกันให้ดีเลยนะครับโอเคครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนหอฉันนะครับหอฉันของหลวงพ่อเดิมซึ่ง ด้านข้างนะครับก็จะเป็นรูปปั้นของเขาจะเรียกกันว่าเด็กชายโก๊ะ นะครับซึ่งเด็กชายโก๊ะเนี่ยตามตำนานนะครับเท่าที่ทราบมานะครับเท่าที่ทางทีมงานได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลนะครับก็ทราบว่า เด็กชายโก๊ะเนี่ย เป็นเด็กที่อยู่ในภาคอีสานนะครับแล้วก็มาทำงานรับจ้างกับพ่อแม่ด้วยการตัดอ้อยหักข้าวโพดในพื้นที่ตำบลหนองโพอำเภอตาคลีแห่งนี้นะครับ ซึ่งในระหว่างที่พ่อกับแม่เนี่ย ทำงานรับจ้างอยู่ในสวนในไร่ของชาวบ้านนะครับโก๊ะก็ มีโอกาสได้เข้ามาวิ่งเล่นตามภาษาเด็กนะครับตามภาษาเด็ก มาวิ่งเล่นสมัยนั้นก็น่าจะหลายปีอยู่สมัยที่ว่าหลวงพ่อเดิมท่านยังไม่มรณภาพนะครับโก๊ะก็มาวิ่งเล่นหลวงพ่อเดิมท่านก็เลยเห็นนะครับท่านก็เลยเห็นก็โก๊ะเนี่ยจะมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นเด็กที่ชอบเรียนหนังสือชอบช่วยเหลืองานพระลูกวัดแล้วก็ชอบช่วยเหลืองานเกี่ยวกับ งานวัดต่างๆของหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อท่านก็เลยมีความเอ็นดูและหลังจากนั้นมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับว่า หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านต้องออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆซึ่งคราวนี้โก๊ะก็ไม่สามารถติดตามไปได้นะครับเพราะว่า มีพ่อแม่อยู่หลังจากนั้นหลวงพ่อเดิมครับท่านกลับมาจากการเดินธุดงค์ ท่านก็ได้ทราบข่าวจากชาวบ้านนะครับว่าโก๊ะเนี่ยหายตัวไปนะครับตามหาช่วยกันตามหาก็ไม่เจอเรียกได้ว่าเป็นตำนานนะครับซึ่งอีกตำนานหนึ่งเนี่ยเขาก็จะพูดกันว่าพอหมดหน้าฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยหรือข้าวโพดเนี่ยโก๊ะก็ตามพ่อแม่กลับไปภาคอีสานนะครับก่อนที่หลวงพ่อเดิมท่านจะกลับมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็หลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านนิมิตฝันเห็นว่ามีเด็กชายผมแกะนะครับผมแกะมายืนร้องไห้อยู่บริเวณปากทางเข้าวัดซึ่งจะเป็นบริเวณหน้าประตูวัดนะครับสมัยนั้นก็คือหลวงพ่อเดิมท่านก็นิมิตฝันเห็นนะครับก็เลย ในความรู้สึกของท่านเนี่ยก็เลย คาดว่าโก๊ะเนี่ยน่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับให้ชาวบ้านนะครับซึ่งผู้ที่มีจิตศรัทธาหรืออะไรก็ตาม ให้ปั้นรูปเด็กชายโก๊ะเอาไว้บริเวณหอฉันแห่งนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตำนานหนึ่งนะครับในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางทีมงานเนี่ยก็จะพยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะเกี่ยวกับ ตำนานของเด็กชายโก๊ะศิษย์หลวงพ่อเดิมก็ยังไง EP นี้นะครับหากชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานรายการเรื่องเล่าเคล้าตำนานและ ไม่ลืมครับสำหรับวันนี้แล้วเราอยู่บนหอฉันเราอยู่ข้างโก๊ะแล้ว วันนี้โก๊ะจะต้องให้โชคให้ลาภอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็พี่ๆทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเตรียมตัวหาปากกามาจดไว้เลยครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตถึงเด็กชายโก๊ะหรือพี่โก๊ะศิษย์หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ วันนี้ทางทีมงานเรื่องเล่าเคล้าตำนานและท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ ขอให้พี่โก๊ะดลบันดาลให้ได้เลข3ตัวและ2ตัว พร้อมนะครับคุณผู้ชมครับพร้อมนะครับ ตัวแรกครับผม1ครับ ตัวที่2นะครับ3ครับ ตัวที่3นะครับ6ครับ จดไว้นะครับอันนี้คือ3ตัวนะ2ตัวครับมา กระเด็นออกมาเอง <laughs> อ่ะตัวที่2 2ตัวนะ2ตัวเบอร์แรกนะครับหมายเลขแรก9ครับ9 9กับ6ตัวเดียวกันนะครับ หมายเลขที่2ครับ5ครับ โอเคนะครับ อ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับสั้นๆถ้ายังไงเราก็จะพยายามค้นคว้าหาตำนานของ เด็กชายโก๊ะเนี่ย เล่าให้อย่างละเอียดเลยนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาบ้างนะครับในการตัดต่องานนะครับยังไงก็สำหรับ EP นี้ครับขอบพระคุณมากครับที่ให้การติดตามรับชมรายการเรื่องเล่าเคล้าตำนาน EP หน้าเราจะไปเคล้าตำนานที่ไหนกันนั้นโปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปนะครับกับรายการเรื่องเล่าเคล้าตำนาน สำหรับ EP นี้ครับทางรายการทีมงานเรื่องเล่าเคล้าตำนานเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ติดตามไว้นะครับสวัสดีครับผม คุณจำเนียร เที่ยงธรรม อายุ 65 ปี ผู้ดูแลใกล้ชิดเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเล่าที่มาของเด็กชายโก๊ะ ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านผู้เฒ่าผู้แก่ของตำบลหนองโพเล่าสืบต่อกันมาว่า สมัยหลวงพ่อเดิมยังมีชีวิตอยู่เด็กชายโก๊ะมาพร้อมกับพ่อแม่จากภาคอีสานเพื่อมารับจ้างตัดอ้อยหักข้าวโพดในพื้นที่ของบ้านหนองโพ โดยทุกครั้งที่พ่อแม่ออกไปทำไร่เด็กชายโก๊ะก็จะมาวิ่งเล่นตามประสาเด็กวัดทั่วๆไป ซึ่งช่วงนั้นก็จะอายุน่าจะประมาณ 9-10 ขวบ แต่เด็กชายโก๊ะจะมีนิสัยแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือชอบเรียนหนังสือและจะช่วยหลวงพ่อเดิมทำความสะอาดภายในวัด หุงข้าวหาอาหารช่วยเหลือพระภิกษุภายในวัด จนหลวงพ่อเดิมและพระลูกวัดในสมัยนั้นรักใคร่เอ็นดู แต่เมื่อถึงช่วงที่หลวงพ่อเดิมต้องออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ เด็กชายโก๊ะก็ไม่ได้ไปด้วยเพราะต้องอยู่กับพ่อแม่ จนครั้นเมื่อหลวงพ่อเดิมกลับมาจากวัดถามหาเด็กชายโก๊ะก็ไม่มีผู้ใดรู้ถึงการหายตัวไปของเด็กชายโก๊ะ ทำให้หลายคนออกตามหาแต่ก็ไม่พบ จนเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเคยฝันถึงเรื่องราวของเด็กผู้ชายไว้ผมโก๊ะ และทราบเรื่องที่มาที่ไปของเด็กชายโก๊ะจากชาวบ้านจึงมีความคิดเห็นมาว่า อยากมีรูปปั้นของเด็กวัดอยู่ใกล้องค์หลวงพ่อเดิมบนหอฉัน จึงทำการปั้นรูปเด็กชายโก๊ะขึ้นเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมา เพื่อเป็นการระลึกถึงความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียรของเด็กชายโก๊ะ คุณจำเนียรยังเล่าถึงเรื่องที่แปลกมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งคือ หลังจากนำรูปปั้นเด็กชายโก๊ะมาวางไว้บนศาลาหอฉัน ชาวบ้านในพื้นที่ที่ทราบข่าวก็จะมากราบไหว้ขอพรและปิดทองรูปปั้นเด็กชายโก๊ะกันเต็มไปหมด และเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมามีชาวกรุงเทพมาหาตนที่วัด พร้อมเล่าให้ฟังว่ามีเด็กไว้ผมโก๊ะไปเข้าฝันว่าตนเองอยากเรียนหนังสือ แต่ตกอยู่ในความมืดตลอดมองไม่เห็นอะไรเลย โดยในฝันยังบอกว่าเด็กชายดังกล่าวอยู่ที่วัดหนองโพ ซึ่งชาวกรุงเทพที่ถูกเข้าฝันก็ไม่เคยมาวัดแห่งนี้มาก่อน แต่หาข้อมูลวัดจนเจอรูปปั้นบนหอฉันปรากฏว่าผู้ที่มาจากกรุงเทพตกใจถึงกับร้องไห้ที่เห็นรูปปั้นเพราะเหมือนกับในความฝันแบบไม่มีผิด แต่เมื่อมองดูที่ใบหน้าของรูปปั้นชาวบ้านปิดทองไว้เต็มใบหน้า โดยเฉพาะบริเวณดวงตา จึงขอร้องให้ทางวัดนำทองที่ปิดออกและห้ามให้มีการปิดทองที่ดวงตาอีกต่อไป หลังจากชาวกรุงเทพกลับไปก็ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมเครื่องเซ่นไหว้ขนมนมเนยและของเล่นต่างๆมากมาย มาไหว้ที่รูปปั้นเด็กชายโก๊ะ เนื่องจากกลับไปแล้วโชคดีทำมาค้าขายขึ้น พร้อมถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายงวดติดต่อกัน จนเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียล โดยเด็กชายโก๊ะที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อเดิมปัจจุบันอายุน่าจะประมาณ 80-85 ปี หลวงพ่อเดิมพุทธสโรเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในฐานะเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว ท่านมีชื่อเสียงจากการสร้างมีดหมอและวัตถุมงคลต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์และโด่งดังนอกจากนี้ ท่านยังเป็นพระนักพัฒนาที่มีเมตตาธรรมสูง หลวงพ่อเดิมเกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2403 ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ อุปสมบทเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2423 ที่วัดเขาแก้ว อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงพ่อแก้ว วัดอินทารามเป็นพระอุปัชฌาย์ การศึกษาพระปริยัติธรรมและวิชาอาคมจากพระเกจิอาจารย์หลายท่าน เช่น หลวงพ่อเงิน วัดพระปางเหลือง และหลวงพ่อเทศวัดสะทะเล สมณศักดิ์ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูนิวาสธรรมขันธ์ โด่งดังในด้านวิทยาคมและเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีดหมอของท่าน เป็นพระนักพัฒนาที่ช่วยเหลือสังคมและการบูรณะวัด โรงเรียนและการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ได้รับการขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว หลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2494 รวมอายุของหลวงพ่อเดิม 91 ปี และนี่ก็เป็นตำนานของไอ้โก๊ะศิษย์หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ หากชอบกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรื่องเล่าเคล้าตำนานสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ